สวัสดีครับผม สวัสดี FC สุขุสุขนะครับผม วันนี้มาปัก มาใส่เบ็ดพี่น้อง บนมาปักเบ็ดแล้วครับผม ใส่เบ็ดโฟมครับผม โฟมเฮานะครับนี่พี่น้อง เหยื่อเขาก็จะเป็นเหยื่อบักหอยพี่น้อง หอยเชอรี่เนาะครับ หมายของเขาก็จะเป็น หมายเขื่อนรัชโรธรเนาะครับผม อ่างเก็บน้ำคลองหลวง รัชโรธรพี่น้องน้ำช่วงนี้ กำลังลงพี่น้อง ลงหลายเลยล่ะ ปล่อยน้ำที่ใดบุ นะครับ หมายของเขานี่แหละครับผมหมาย ปลาอ้อย ปลากระฉูดเนาะครับผมหกแงงน้อยนะครับพี่น้อง ใส่ย่ามเว้นเนาะครับผมใส่น้ำหมน้ำปลาไปแล้วครับพี่น้อง ลุ้นจะชมกันพี่น้องว่าสิหมานบ่ครับมื้อนี้ มากันสามคนพี่น้อง ปลา ผู้หนึ่งเขาไปในป่าทางไหนบุเสียเลย กินข้าวก่อนพี่น้องมานี่ยังสีลงมือ ใส่เบ็ดเนาะครับ กินข้าวก่อนพี่น้องมานี่ มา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 พี่ นี่ครับ หนึ่ง หลายอย่างครับผม มาสม หาปลากินไก่อะพี่น้องกินนี่ไปก่อนครับผม ได้ก่อน จังกินเผาปลาเขาใหญ่พี่น้อง มันสมานมาครับผมมันนี่ นี่ให้เจ้าที่ทางครับพี่น้องเปิดไปแล้ว ตัวใหญ่ได้ปะ <laughs> หอบเกินนั่น นะครับผม หมายปลาอยู่ หลังฟาร์มไก่พี่น้องนี่ก็ลงมาจากดี ปิดปลาอ้อยลงมานี่ ปากปล่อยว่าหุ่นก็เป็นฟาร์มไก่เนาะครับ ถนนลงมานี่ครับผม เนี่ยครับผมเฮ้ยใส่น้ำปลาใหญ่นะครับอ่ะกินข้าวกันพี่น้อง สีลงมือครับผม ใส่ เบ็ดเลยพี่น้อง ลุ้นน้ำกันทีเดียว ตอนยามเนาะครับผม ครับผม <coughs> เข้าแล้วครับ นี่แหละครับหมายครับผม หมายปลาหกหกนะครับพี่น้อง โอ้ยน้ำลงครับผม น้ำลงบางอย่างหลายเลยพี่น้อง โอ้ลันเก่ามันนุ่งสูงพี่น้อง ใส่ไปหกหกนี่แหละครับพี่น้อง มึงมา กินมาครับผมยามเว้น ยามหอยเชอรี่เนาะครับ เสียงปลาพี่น้อง ไปพี่น้องใส่น้ำมือแล้วครับผม นี่ครับผม ทะลุน้ำกันตอนยามทีเดียวเลยนะครับผม ย่างกลับขึ้นมาเป็น หลังนี้มีพิรุธพี่น้อง เป็นสายสีเค็งครับผม ปลาอย่างน้อครับพี่น้อง โอ้เสียงปากงี้พี่น้องปากงี้ เอาพี่น้องเอาแล้ว เห็นไหมน้องมา ขากล่องประท่านเอามาพี่น้อง โอ้ ไงพี่น้องไง เพีย เอาพี่น้อง ขออนุญาตปลดก่อนครับพี่น้อง โอ้กินบางอย่างเลยครับผม เดี๋ยวปลดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วครับผมเงียบหอยพี่น้องนี่ เรียบร้อยพี่น้อง ใส่สวยครับผม โอ้ใหญ่ๆพี่น้องโอ้เงาเหรอครับผม ครับพี่น้อง ยางรอกลับขึ้นมาพี่น้อง โอ้ กำเกือบ โอ้โหพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วพี่น้องไปดุนแต่ไม้ครับผม ยามเว้น กินดีพี่น้องมองหอยครับผม เงาเหรอพี่น้อง หลังนี้มีพี่น้องพี่น้อง คน ยางกลับคืนมาพี่น้อง ยึกยึกยุ่งหัน โอ้โหสายเก่งติ่งพี่น้อง ใส่ ใส่หัว เฮ้ โอ้ปากกี้นี่พี่น้อง ปากนี่ โอ้โห ยอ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 ยเฮ้ยสมเฮ้ยสมจับกล้องอย่างนี้ เร็วเร็วเร็ว เร็วพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายตากล้องก่อน
ตกน้ำกัน
อย่าตกเลย พี่น้องมา กลับมาดิเนี่ย โอ้พี่น้องอยู่ เนี่ยบอกหอยครับผมย่ามวินแสกๆเลย นี่เกี่ยวหญ้าพี่น้องเกี่ยวหญ้า เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเย็นพี่น้อง โอ้เกี่ยวหญ้าต้นไงเลยพี่น้อง โอ้เดี๋ยวเห็นปากแล้วพี่น้องเห็นปากแล้ว โอ้กินเลือกอยู่มีสิทธิ์
ผู้หมกไงเลยครับ
โอ้เฮ้ยเลยพี่น้อง กินเลือกอยู่ ฟ้าวันปันไหนก็ได้โอ้ พี่น้อง พี่น้องบักนี่ โอเคพี่น้อง โอ้ ผ่านแล้วพี่น้อง ไป อุ้มขึ้นแล้ววะ โอ้
ต้องเลยบัดนี้ใส่กระชังเลย ตัวนั้นก็ติดครับ
กินเลิกดูกินเลิกอยู่ เง่าเนี่ยหรอพี่น้อง
ใส่โลด
โอ้ ปึ๊บ จันนี่พี่น้องเลย อุ่นตัวหนึ่งพี่น้อง เลี้ยงหลังได้มั้งหัน
ครับตัวนี้
ตายแล้วตัวนั้น
มันโอ้มันอีหลี
เดี๋ยวตุ้มๆนี่ดีเหมือนกัน
เงี้ยหอยครับเงี้ยหอย
นี่แหละครับผมเงียบหอย ซ่อนหอยไว้ไหน เห็นปะ โอเคพี่น้องเห็นแล้ว พี่น้องโอ้ท่า เป็นแบบไงเลยพี่น้อง นี่ครับผมวิธีใส่เนาะครับผม กินหัวมันนี่พี่น้อง งัดออกมาพี่น้อง แกะกาบมันออกพี่น้อง เกาะเลยพี่น้อง นี่นะครับ เกาะใส่ก็ได้ ไปเบ็ดผลน้อยได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวมันเกาะป่านะครับ ป่านี่ พี่น้อง ใส่ไปหมดเก้าพี่น้อง บัวพี่น้องบักไงมากินน้ำตื่น ผม เอานี่ละ น้อยพี่น้อง ทำมันก่อนนะพี่น้องมองไหนมันเป็นเขียนเป็นแปลนเนาะครับ เป็น แปลนเป็นเขียนเป็นหางเนาะครับวางเหียไว้เลยพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ ตายข้าวเลยเนี่ย หนาข้าวเดียวที่พี่น้องย่างกลับขึ้นมาดิ ไปพี่กดดูคุณครับพี่น้อง ไปมาไปข้างหลังก็ไปนะ ไปหลังกันตามนี่ โอ้ตัว ที่กอบจริงว่ะ หลังนี่เป็นอะไรกันเนี่ย ไม่มีหรอกเนี่ย ฮะ
ดินหนึ่งโดน
ดินแต่
ดิน
พูนหลังพูนนี่ดิ
หลังพูนก็ดิน
สองหลัง ได้ยินเสียงดินบ่ แสดงว่าถึงพูนคือ มันดำตามไม่หนีหรือว่าซั่น หลังถือกันดิ พี่น้อง นี่ครับผม ง่ายเลยครับผม ก็มาปั๊บ วางไว้เลยพี่น้อง วางไว้ให้แปลนพี่น้อง เดี๋ยวมาฮุบเองพี่น้องเอ้ย ไป ย่างกลับเนาะพี่น้องนี่ ไหนแล้วครับผม โอ้ บางทีว่ามันสิใส่โลนี่พี่น้อง ไม่หมักไงเลยพี่น้อง มานะครับผม เงียบหอยพี่น้อง ใส่รองลงมานะครับผม นี่ก็พร้อมงามพี่น้อง นี่บักตายเอเลียดเลยพี่น้อง สี่แต้มครับผม ใส่ไปข้าวเดียวยางกลับขึ้นมา ติดเฉยวะปลาเด้
ได้ปลามาสามตัว
เมื่อกี้ ฝั่งนู้นเหรอ พี่น้อง มาชมกันพี่น้อง หลังนี้มีพิรุธพี่น้อง ยังยึกอยู่หัน ไล่เป็นรอบแรกพี่น้อง ดังตึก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 อยู่หันพี่น้อง ชมกันพี่น้องว่า ไปนะครับผม ตึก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 อยู่หัน โอ้ย หลุดพี่น้องเลย ปลาตอดไปสิครับพี่น้อง ไปพี่น้องไป เดี๋ยวไม่ครับผม ปลาเข็งกินบักหอยพี่น้อง โอ้ ปลาเข็งไง ปลาเข็งกินบักหอยพี่น้องเอ้ย ตายแล้ว โอ้ ปลาเข็งกินบักหอยพี่น้องเอ้ย เอาไปกินไปพี่น้อง ไปลูก โอ้ยังเตือพี่น้อง โอ้ยไงเล่นๆเด้อพี่น้องเบีย บางหยาพี่น้องบางหยา นี่ครับผม เรียบร้อยพี่น้อง ยอดครับผม เนียน เป็นปากเป็นหยา มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม เรียบหอยเต็มปากหมกออกเลยพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้อง ร้อยครับผมไปรุ่นแจกไหมพี่น้อง มานี่พี่น้อง อุ้ย มีตัวพี่น้องมีตัว คือตายแล้วตัวนี้ อู้ตัวนี้ตายพี่น้อง ตายเลยพี่น้อง ใส่สวยพี่น้อง นั่นครับผม ครับตัวนี้แล้วมั้งฮะ มีปลาพี่น้องมีปลาโอ้ชันปอกครับผม ตายอีกเลียดเลย
300,000แล้วไหม
คนแล้วไหม
300,000แล้ว
500กว่า ต้มหอยพี่น้องนี่นะเล่นปล่อยหอย
ลงเรื่อยๆทุกคนติดตามกันหลาย
หัวแต่ลงวางได้ไดนี่
ได้ช่อนใหญ่มีคนถูกใจอ่ะ
โอ้ยยังไม่ได้ตัดคลิปลง ใจแท้ละ ได้หอบขึ้นพุ่นเนาะ
ปลาเผาแล้วเรียบ ไฟลุกไฟปลาแล้วนะ
น้ำยังสูง
แซ่บแห้งเลย
พี่น้อง ต้มหอย
ก้อยมือ สายอยู่
กินอยู่แตะวันเขาพรรษา
เป็นใหญ่
ปลาเข็งอ่ะ ปลาเข็งกินหัวหอยป่ะ
พี่สังวานของเขาได้ปลาก่อใหญ่กันทุกคนเลยของพี่อ่ะ
ยังไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาไว้หัวเราะทีหลังโต
ปลาคอใหญ่
หัวเราะทีหลังดังกว่า
ไล่
จนกลับกันแล้วยังไม่มีเสียงหัวเราะเลย
ไล่ ไล่เดี๋ยว คนมาที่หลังไล่เขาไปนู่นป่าไผ่นะไอ้ไงอะไซโลป่าไผ่
โอ้ยก็ได้ปลาจ้อนปลาใหญ่เผากันแล้ว
ต้มสมุนไพรเหรอ
สมุนไพร
อะไร
โอ้หลุดหมด
ต้มสมุนไพรนะ
โดนโพด
กับแก้มแล้วแรง
เอิญที่ไม่เอามากนะ
ปลาไดปลาแดกน้ำพี่น้องปลาล่าเนาะครับผม ปลาล่าผู้ใดผู้เนี่ย
อีพิมพ์
บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะพี่น้องคิดไว้ฉลาก ก็มึงพี่น้องมันแซ่บบ่ แซ่บว่าแซ่บเด้อครับ โฆษณาให้กันนะ
หัวมันเห็นเลย
เห็นสิเป็นหยัง เกี่ยววันนี้เขาบ่ได้ว่าเสียหายให้เขา
ใส่เยอะอันนี้
ตัดออก
อันนี้ใส่นี่ให้หลายพี่น้อง
มีประโยชน์
ของดีมีประโยชน์นะ
เยอะประโยชน์เยอะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้ ใส่หลายแซ่บหลายเด้
พอ
พอเหอะ
นะ
แค่นี้ก็ล้านเยอะแล้ว
ใส่หน่อยมันแซ่บน้อยมันเหรอนี่แหละ
ใส่กบก้นเลยพี่น้อง
เป็นนั่นเลย
บ่มีหยัง
เปรี้ยวเลยพี่น้อง
เอาสิโละทิ่มมาละ เดี๋ยวตัวไม่
ทำไม
มะนาวเสียวควันเลย
มันมีแบบ
โอ้
กันสนิมป่ะ
ย หอม
มีแบบกันสนิมป่ะเบ็ด มันต้องมีดิ
มีแต่ว่าไง
มีแต่ว่ามันแพง
มีแบบนั้นยังเป็นสนิมเนี่ยเบ็ดดำอ่ะ
เบ็ด
หยอดเลยครับผม
ไอ้ตูดมันมีรูอ่ะ
เออ
ผมชอบแบบนั้นอ่ะ
ปล่อยหอยกลางทุ่งนา
เบ็ดดำเบ็ดดำมันปลามันไม่
จินดามันมี
ที่เมืองพี่น้องมา
กินได้แบบนี้
น้ำตาเดียกเลยบ่
อ่า
แล้วเขาพี่น้อง
สุดยอด
อร่อย
แซ่บ เปรี้ยวพอ
เต็มเลย
หายังวะมึงก่อน
ช้อนหายไปไหนอีกคันวะก่อน
ไม่ได้เก็บมาป่ะ
ดีกว่า
พอไปแดกอ่ะ แซ่บ มาพี่น้องกินข้าวเด้อ ข้าวเที่ยงครับผม นี่ครับผมตรงไห้ตรงหน้า
ชายหนุ่มมา
มาครับผม
มารีบ
เดี๋ยวมาเด้อกินข้าว
เริ่มเมาแล้วเด้ประเทศนี้
หลายคนแซ่บเลย
เริ่มสิเมาว่ะเรื่องว่า มึนๆแล้วเด้ประเทศนี้คือเก่า
เห็นนี่เด้อนี่ จำดีมากเลยโอ้บ่แม่นบักตำลึงตัวน่ะ
เฮ้ย
ที่ไหนวะ
ไหนมดเดินครับ
โอ้ ตายเลย ป่าเฮา
มีสูงอยู่ดอกไปใหม่
ทีนี้ไปเด็กบองป้องหนึงอ่ะ
เนี่ยยอดลำลึงห้อยตรงเน่งตรงเน่ง
ไปเด็กบองที่ เป็นแจก น้องผมเอง
ผมอำลำ
ในเบิด
โอ้ยตาย
ตาเริ่มยางไปเหี่ยวโยงอ่ะ
นี่เก็บในเครื่องเสียหายเจ็บกว่ามัน
ยางเหี่ยวทางนี้ลงอ่ะ ครับพี่น้องมา ปล่อยหอยพี่น้อง จ้าครับผม บุบ
เอาก่อนมาได้
โอ้กรอบ
กรอบ <laughs> ตากแดดต้องโหลด
กรุบกรุบ โอ้หวานพอดี
ตากแดดแล้ว
แหมทับเสาเต็นท์ไว้ก็บ่อยู่มันสิปลิว ลมแรงโพด
มันโล่งของมันอยู่
หัวใหญ่เก็บทำดีว่ะแซ่บ
ก้อนหินก้อนบักใหญ่ทับไปยังบ่อยู่เนาะ เต็นท์ยังสิปลิวอีกอยู่
กินหวานน้อง แซ่บ
กินอย่างวะกี่เดือนวะ
บ้าหัวหอยทั้งนั้นเลย บางอย่างไปหากินทางอื่นเนอะ <laughs> เนาะมาติดเบ็ดเฮา
เรื่องเขาเนี่ยหัวหอย
หอยแท้ๆ ชอบนักบ่วะ
โอ้สอนนะ
จริงเหรอวะ
ไอ้นี่
แล่นเร็ว
มันดูรอบมันนะ
ไว้ อาเจ๊กัน โอ้ไม่เห็นไม่มี สายเข่งพี่น้อง ดู เข่งน้องสายสีเข่ง ใส่กันพี่น้อง ใส่พี่น้องโอ้ใส่สวยพี่น้องใส่สวย โอ้ตีดินมินพี่น้องโอ้ ใส่น้ำก่อนพี่น้อง ครับผม สวยพี่น้อง จนเปลี่ยนเลยพี่น้อง เอา ทวนทวนว่าแล้วตัว ใส่กอไฟอ่ะ ร้อยพี่น้อง โอ้น้ำพกวะ ว่าตัวน้ำมันสิบกวะยังวะ <laughs> สุดยอดพี่น้อง ปาก กลางพี่น้อง โค้ง หอนไหน มีพิรุธพี่น้องมีพิรุธ ตัวพี่น้องมีตัว ตึงๆอยู่หัน นี่บัด มึงใส่มึงพี่ใส่พี่น้องมึงใส่ โอ้ยไงเตือพี่น้อง น้ำบกว่าเลยครับผม นี่ครับผม สวยพี่น้อง โอ้ มาแล้วมาแล้ว เกียดดังแตกเราท่าพูดน่ะ <laughs> ปะ น้ำบกวะวะ ช่อนแล้ว นี่มาเด้อคนเอ้ย ยังมาได้ไกลคุณ มาแต่พ่อครับผม โอ้อยู่พี่น้องอยู่ โอ้ อยู่ พี่น้อง สวยครับผมใส่สวย ครับผม โอ้หลังนี่ ใส่สีเข่งๆ โอ้ใส่ไงพี่น้องใส่ไง โอ้โหมาแล้วพี่น้อง กระตุก ใส่กำ บ่หูนี่พี่น้อง นี่พี่รุดพี่น้องหลังเนี่ย เงียบเงียบอยู่หัน ครับผมพี่รุด ใส่นุ่นใส่ โอ้ยใส่น้ำบกว่าตัวนี้ น้ำบกว่า โอ้ยเต็มปากมากอก พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ใส่เหมือนกันพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ สูมือพี่น้องสูมือ ของยาพี่น้อง โอ้ใส่ไงพี่น้อง สวยครับผม โอ้กินลึกครับผมนี่ หอยพี่น้อง โอ้กินอย่างลึกเลยครับ พี่น้อง หอยออกมาเลยพี่น้อง ต่อไปพี่น้องหลังต่อไป หลังนี้พี่น้อง ไปวะ สายก็เป็นสีเก่งๆครับ น้องอยู่ เลี้ยงหลังเลยครับผม ออกมา มา ก็ไปถู ใส่พี่น้องใส่ผม ใส่สวยใส่สวย อุ้ย ไม่ ลุดทำ โอ้ยสะบัดบุดเลยพี่น้อง โอ้ยเสียดายเลยวะ ยังไงนี่ไหม โอ้ยางไงเลยครับผม ไม่ได้เลยวะ ไอพี่น้อง เตรียมต่อไป ไปอีกแล้ว โอ้ ลำคัดนี่แล้ว พี่น้องไป สามมัน หาตัวต่อไปครับผม โอ้เหลี่ยมตาพี่น้อง
เรือบ่ เรือบ่ เดี๋ยวจะกอง
ผมเอาไว้แต่ใส่
แบ่ง
ครับพี่น้อง ใส่โลกับพี่น้องนี่ โอ้อักไงพี่น้อง โอ้ ใส่ครับผมสรุปยอดครับผม โอ้เดี๋ยวพ่อ นี่ครับผม ใส่สวยครับพี่น้อง ยอดครับผม หลายแต้มไม่ได้พี่น้อง2 4 6 8 10 12 13แต้มนี่พี่น้อง14 15พุ่น โอ้บรุษ2นี่16 17พุ่นแล้ว ไอ้พี่น้องก็บ้านมันเนี่ย คลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี้ก่อนครับพี่น้อง ใกล้ค่ำแล้วพี่น้อง5 โมงกว่าพี่น้อง นี่ครับผมไม้เพื่อน เงียบหอยพี่น้องโอ้เอาดีเอาดี มันแก่มือพี่น้องไม้ปลาปลากระสูครับผมโอ้เอาดีเหมือนกัน ปลามลังขึ้นครับผม มันนี่บริยูข้างขึ้นนะครับผม เอาไว้ทำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับโอ้เหลี่ยมตาพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันไหมพี่น้อง ไปบาท